สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หรือว่าเป็นวันเสาร์นั่นเองจ้า วันนี้สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชคจากท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านส่งมาให้สาวภูปอในงวดนี้เด้อจ้า จะเป็นตัวใดบ้างมาชมกันเลยจ้า งวดที่แล้วท่านก็ให้มาแม่นอีกเช่นเคย งวดนี้สิเข้าแม่นบ่มาชมกันเลยจ้า วิ่งบนงวดนี้ท่านให้เลขเก้าและก็เลขแปดจ้า ส่วนสองตัวนั่นก็คือ เก้าห้า เก้าหก แปดห้า แปดหก วิ่งล่างตัวเดียวนั่นก็คือเลขหนึ่งเลยจ้า ส่วนสองตัวล่างนั่นก็คือหนึ่ง หนึ่ง สามหนึ่ง นี่ก็คือแนวทางเลขให้โชคจากท่านอาจารย์โหนอีสานจ้าที่ท่านให้มาในงวดนี้ ท่านก็อยากให้ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้หรือ เอฟ ซี สาวภูปอได้มีโชคมีลาภกันทุกคนจ้า นี่ก็เป็นแนวทางที่ท่านให้ในงวดนี้เลยจ้า ท่านใดมักหรือชอบตัวใดก็สามารถนำไปลุ้นลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ได้เลยจ้า นี่ก็เป็นแนวทางเลขให้โชคจากท่านอาจารย์โหนอีสานที่ท่านให้มาในงวดวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นบ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า สาวภูปอต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ